สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ทุ่งนานะคะ ที่กำลังมองเห็นอยู่ตรงนั้นก็คือโดรนเขากำลังฉีดยาพ่นยาอยู่นะคะยาให้กับต้นข้าวกำลังเจริญเติบโตค่ะ ในหน้าร้อนจะมีพวกแมลงศัตรูพืชเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะต้นข้าวตอนนี้ก็กำลังแตกกอค่ะ ตอนนี้ ทางรัฐบาลก็ออกมา ฉีดพ่นยาให้ฟรีนะคะ ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลช่วยเหลือชาวนาค่ะ เขาก็มาฉีดให้ทุกๆปีเลยค่ะ ปัจจุบันเกษตรกรเกาหลีนี่เขาก็นำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ทางด้านการเกษตรมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นการฉีดพ่นยา กับต้นพืชในไร่นานะคะ เมื่อก่อนนี้ใช้แรงงานคนค่ะ แบกถังฉีดยาหรือใช้รถแทรกเตอร์นะคะ ในช่วง สองสาม ปีหลังมานี้เขาก็เปลี่ยนมาใช้ โดรนนะคะในการเกษตรมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งหน่วยงานของรัฐบาลเองก็ส่งเสริมเอานวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้ในการเกษตรค่ะ สำหรับโดรนนี้เพื่อใช้ในการเกษตรนั้นก็จะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และก็ยังส่งผลดีต่อสุขภาพของคนเราด้วยนะคะ อย่างเช่นทำงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ ไม่ถึง สิบ นาทีก็ได้แล้วแปลงหนึ่งนะคะ คุณภาพในการฉีดพ่นสารเคมีก็มีความสม่ำเสมอแล้วก็ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายพื้นนาพื้นที่ไร่ที่เราไปเหยียบย่ำไม่ต้องเลยนะคะ เนื่องจากว่าโดรนนั้นบินเหนือพื้นที่เพาะปลูกนะคะ ซึ่งมีความกระทัดรัดและก็เหมาะในการขนย้ายไปยังแปลงอื่นได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างรายได้จากการไปรับจ้าง ทางการเกษตรได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายนี่ก็สำคัญค่ะ ผู้ใช้งาน ก็ ไม่ต้องรับสารเคมีโดยตรงนะคะ อยู่ห่างไกลจากสารพิษเมื่อเทียบกับการใช้วิธีอื่นๆค่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อดีในการใช้โดรนทางการเกษตรนะคะ เครื่องเล็กนิดเดียวนะคะ แต่สามารถ ทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะคะ มองแทบไม่ทันเลยค่ะ มันเร็วมากเลยค่ะ เมื่อกี้ฝูงนกบิน ได้กลิ่นยานะคะ บินหนีหมดเลยค่ะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีเริ่มทันสมัยมากยิ่งขึ้น ชาวนาที่ก็ยิ่งหน่อยไม่ต้องลงมือทำเอง มีโต๊ะทำงานนั่งกดรีโมทอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ อีกไม่นานน่าจะเป็นจริงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศการฉีดพ่นยา มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ